6
4
4
ที่นี่เพิ่นบอกว่าเลขลาง มั่นใจแน่นอน เพิ่นลาง เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วไปเบิ่งเอา
ล่าง ในหน้าเอิกหน้าเอิก
เนี่ยลางเพิ่น
6 6 5 6 5
ด้วยนะครับ FC 656 นะครับ 56
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
อยากมาขอโชคขอชัยคือขอสามโตบนสองโตล่าง ก็ขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาในมื้อนี้อย่าตัวอย่าต้มที่ลูกเต่าเราหลานเพิ่นเสียเงินเสียทอง พุทธา พุทธาพุทธาพุทธาผู้ขาขออาราธนาสา สาธุ
บ่เคย มาฮอดเพิ่น
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
พุทธาสัมพุทธัสสะ
ถ้าใครพิมพ์แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ
สา
สาธุสาธุ
ธุ เพราะว่าเป็น พร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดี เมื่อนี้ก็คือลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นก็ได้นำเข้ามาเป็นขันห้าขันแปดพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียน ได้นำเข้ามากราบพระรอเจ้าครูบาอาจารย์ก็ดี ขอจงขอนิมนต์เพราะว่าจะเป็นพร้อมทั้งครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมทั้งหลวงปู่ก็ดี ถ้าหากว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองเห็นยังลงมาจับหัวยังพ่อแม่เจ้าธนุจิตของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี่จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน ลงมาบริยานสัตว์ส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน กลับให้นำเข้ามา ตัวในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธเจ้าให้เจ้าหน้าหรือว่าเจ้าหัวเจ้าสวน พร้อมทั้งเจ้าห่วยเจ้าหนองผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ลูกเต้าเล่าหลานมาเมื่อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเต็งลายแนวใด อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง นะที่เพิ่นได้เอาออกมาอยู่หม่องนี้มาเฮ็ดหิ้งเฮ็ดหอ เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเศร้าให้ใหม่นี่ถืออกถือใจบ่น้อยพอ บ่ว่าสิเป็น สถานที่หม่องนี้มันก็เหมาะอยู่ดอกอีพอ ที่นี่ผู้ขาเองก็อยากรู้ว่าถืออกถือใจหรือบ่ สิ่งของ ที่เคยอยู่หม่องเป็นจริง ก็จงขอให้ซอยเหลือ ลูกเต้าเล่าหลาน ให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัว ให้ได้ไปซื้อ หวานซื้อยาใส่สีดข้าวสีดน้ำเพิ่นได้บาดนี้ คือบ่ได้ขออิหยังนำมากมายที่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็อยากมาขอโชคขอชัย แค่นั้นเอง ให้นำเข้ามาบอกเพิ่นให้มันตรงๆเด้3ตัวบน2ตัวล่าง มื้อนี้กับพี่น้องก็มาหลายหน้าหลายตาพอสมควร อย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทองได้บ่เอามันสิมีบาปมีกรรม ตัวใดมันสิออกจังบอกเพิ่นมาให้มันตรงๆเบิ่ง อยากกินหยังลูกเต้าเหล่าหลานพร้อมเทิงผู้ขาเองก็จะได้มาฮอดมาถึง ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ผู้ขาเอง ได้เฮ็ดเอง จงขอนิมนต์ท่าน นำเข้ามาณสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธ ครับจงขอนิมนต์ท่าน สาธุสาธุธรรมพุทธาสังฆบูชาพุทธบูชาผู้ข้าขออาราธนาสาธุ สาธุ พอ ติตังสาธนัง น้ำมาเนี่ยโอ้ย
ขอน้ำกินแหน่
สถานที่ที่นี่ก็ดีอาที่ลูกเต้าเราหลานมาเมื่อนี้ก็คืออยากมาขอชัย เบิ่งให้มันคักๆสักก่อน จังบอกเพิ่นมา น้ำมาไว้
นะครับคุณผู้ชมนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับก็ช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมร่างทรงอาจารย์แมวนะครับมาแล้วนะครับมาเพื่อจะ ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆนะครับให้กับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์แมวมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ
บ่ว่า ก็ดี
ที่ศาลตาจัน
น้ำในก็ดีย่านแต่มันเหมือน
ศาลตาเซศาลยายมี
เจ้ามันก็ ได้
หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ
บางครั้งบางคราวก็ได้ขออยู่ขอกินลูกหลานพร้อมเด้อ
เลขข้างหน้านี่เป็นเลข 27 นะครับ 27 แล้วก็มีเลข 20 แล้วก็ 79 นะครับ FC ทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
เสียเงินเสียทอง พร้อมทั้งผู้ข้าเองก็ได้เดินทางมาหอดมาถึงนี้อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเด้อที่นี่ผู้ข้าเอง อาจารย์แมวก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเด้อยากมาขอนำได้หลายเบิ่งอีพ่อ ผู้ข้าเองก็มาขอเด้มื้อนี้บ่ได้มา ข่มเหงเต็งหลายแนวใดอยากมาขอโชคขอชัยนำ ถ้าหากว่าบุญญาบารมีของผู้ข้ายังมีอยู่ก็ให้ซอยเหลือผู้ข้ามาเบิ่งมื้อนี้ขอ3ตัวบน2ตัวล่าง ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัวเพิ่นเด้ เอา ยาสูบมาไว้ ใจมันสิอิ่ม บ่มาอีก2 วัน
หืม
โอ้ย
7
7
7 7 7ครับ
7
6
7 6
7 6
4
พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย7 6
7 6 4 7 6 4พิมพ์มาหน่อยนะ FC นะ
7 6
ที่นี่เพิ่นบอกว่าเลขลาง มั่นใจแน่นอน
7 6
เพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ่งเอาในหน้าเอิกเพิ่นเด้อ ล่าง เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วไปเบิ่งเอา
ในหน้าเอิก
หน้าอกตรงไหนเนาะ
หน้าเอิก
บอกบ่ปู บอก
หน้าเอิก
เนี่ยล่างเพิ่น
เพิ่น
6
6 6 0
6
6 0
6 5
6 5 6 0 6 6
6
เอามาใส่กันเป็นหยัง
6
6 6 1
6
5 1 6
6
5 6 6 5
5
5 6 5ขอเสียงนี่นะบ่ปู
ที่นี่ถ้าบอกเขา
ครับ
จงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามา น่าสู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ บ่ว่าจะที่อยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี บ่ว่าที่อยู่ทิศตะวันตกหรือทิศตะวันออกหัวนอนปลายตีน ขออัญเชิญ ให้เข้ามา ขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงเบิ่งอีพอ ฟังให้ดีเด้อ
ครับ
น่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นใจหายแล้วเด้บอก
จะหาย
จังใดก็บอกเข้าใจ
ครับ
ปึกครับ ปึกหลาย
เลขงวดนี่3ตัวบนเพิ่นบอกว่ามันสิออก
ครับ
764
764 764
764
ประคองเลยนะ
ประคอง
ประคองเลยนะ โอ้764ล่างด้วย
764
764
เลขล่างเลยจ้ะ
เลขล่างเลยจ้ะ
ที่นี่คือยังสองตัวล่างขอให้บอกผู้ค้าให้เพิ่นได้หูแจ้งเป็นจริงเบิ่งอีพอ
ตัวล่าง
เข้าใจบ่764โอ้ย764 764ล่าง65เด้อ
ล่าง65โอ้
65
65สาธุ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 เด้อสาธุเด้อ
ผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม